สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ว่าด้วยเรื่องของมะละกอดิบเลยค่ะ ใครที่ชอบทานส้มตำเหมือนเจ๊กุ้งนะคะ บ่อยครั้งเลยนะคะที่ได้มะละกอมานะคะ ทานไม่ทันสุกหมดเลยละค่ะ หมดปัญหาเรื่องทานไม่ทันแล้วนะคะ วันนี้มาเก็บมะละกอให้กรอบนานกันค่ะ หลังจากเราได้มะละกอมานะคะ ใช้ผ้าชุบน้ำนี่แหละค่ะ เช็ดให้สะอาดเลยนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะทำให้ดูค่ะ เช็ดยางออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ เพราะยางนี่แหละค่ะ จะทำให้มะละกอของเราเสียได้ค่ะ จากนั้นนะคะ พักให้แห้งเลยค่ะ ต้องแห้งสนิทนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงค่ะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ หลังจากมะละกอแห้งแล้วนะคะ ตัวช่วยของเราก็คือฟิล์มถนอมอาหารนั่นเองค่ะ ค่อยๆทำการห่อทีละลูกนะคะ ห่อให้สนิทเลยค่ะ อย่าให้ส่วนไหนของมะละกอโดนอากาศเด็ดขาดเลยค่ะ ห่อทุกลูกเลยนะคะ ไม่ว่าเราจะมีมะละกอจำนวนกี่ลูกนะคะ ครั้งต่อไปรับรองว่ามีมะละกอดิบไว้ทานตลอดแน่นอนค่ะ จากนั้นนะคะก็นำกล่องพัสดุที่เหลือใช้นี่แหละค่ะ มาใส่มะละกอให้เต็มเลยนะคะ สวมด้วยถุงพลาสติกอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วนำไปแช่ช่องผักปกตินี่แหละค่ะ เพียงแค่นี้รับรองมีมะละกอดิบไว้ทานทั้งเดือนแน่นอนค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ